สวัสดีครับ มาพบกับเราอีกเช่นเคยนะครับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้ครับ ดีลูกค้ามาเอารถเกี่ยวข้าวนะครับ รถเกี่ยวกันนี้เลยจ้างเทรลเลอร์ มาเอานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอน เขาขับรถเกี่ยวขึ้นเทรลเลอร์นะครับ เดี๋ยวต่อแบตเตอรี่ นะครับ ไปไหนครับ ไปใส่
ผู้ชมครับผม
โกสุม ลูกค้าจากโกสุมซื้อเจ้าบ้านครับเนี่ย
ยังกลัว
แสนกว่าดิ
สามกว่า
อืม แสนสามกว่าครับ หก หก เอส เอ หนึ่ง สองร้อยสิบ
เอาเลยขึ้นเลยเจ้า ครับ ครับที่ได้กี่ดีก็อยู่เลย
เดี๋ยวมาขึ้นคันนี้ครับ
ไปไปพ่อไป
ร่วมช่องแรกครับผม
เนี่ยสติกเกอร์อยู่ข้างหลังอ่ะ ศรีบุญเรืองไหลยนต์
อ๋อ
ตามอยู่อ่ะ
เอาเอาผมมีเพจหลายเพจเลย
บ่
เอาผมมีเพจ
มีทั้งเพจมีทั้ง
จับตัวบ่
YouTube
เอาตู้ได้อยู่บ่ เที่ยวตู้บ่
แล้วก็
เที่ยวตัวบ่
เขาก็คีบที่ก็จู้เอาก็
ว่า ต่างคนต่างมีคนขับ
ทำเองเลย
โอ้ยสร้างเด่นขับรถขับรถเป็นเด้อ โอ้ยคือหายแล้ว
เทรลเลอร์ช่างเดชนะครับตัวนี้ เอา <laughs>
เดี๋ยวหาคันเร่งกันอยู่เลย
คันเร่งอยู่ขวามือสุดครับ เออนั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละยาวละ เออเออเออครับผม
มีปอกแป้งบ่นี่
บอครับ นั่นแหละครับสุดแล้วนะ
แยกก่อนแยกก่อนมันนั่นเอง
พอกันพอกันครับ ยอด ท่านผู้ชมดูท่านผู้ชม เยอะแยะเลย เนี่ยครับเจ้าของ
นั่งไปว่าดู คนแค่คนลงเต็มหน้าเลย
อ๋อ โอเค เจ้าไว้เอาแหวนเอาแหวนใส่ว่างใส่น้อยเด้อ มันบ่มีแหวนบ่มีแหวนคู่อยู่ใส่น้อยนะมัน มันเลยเฮ็ดให้น้ำมันมันย้อน น้ำมันมันย้อนครับ
เป็นเป็นหมอลำสี่
เดี๋ยวถามรถเทรลเลอร์ครับเขาเอา คิดราคาเท่าไหร่นะครับ ไปโกสุมในเจ้าบ้านเนี่ย
เนี่ยครับ
ไปโกสุมค่า
หาพันบาท
ห้าพันนะครับจากกาฬสินธุ์ หนองแปนครับไปโกสุมห้าพัน ติดต่อได้ครับ เทรลเลอร์ ยี่สิบสี่วะยี่สิบสี่วะเนี่ย บริการยี่สิบสี่วะ บริการยี่สิบสี่นะครับ
ตลอดแรง
ตลอด ช่างเดช ไปแล้วครับ
มาละมาเลยมาเลย อีกอีกมัดปากสองขา
ไปแล้วครับ รถเกี่ยว
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
เด็กมันเป็นที่เย็นนั่นเองแล้วยังมันตำรวจมันนานเกียร์เลย
ไปคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ว่าทำไมมันหมานหมานจ้าว่าอันมือจ้าดิเพื่อเบียร์ไง